เข้ามาในซอยตรงข้ามวิวมอลล์เนาะ แล้วก็มานี่ครับ สวนอาหารลินดา ทางเข้าเป็นอย่างนี้ เดินเข้าไปข้างใน นี่ครับ ซุ้มทางเดิน สะพานข้ามน้ำ ลักษณะของกระตูบศาลาที่นั่งเป็นอย่างนี้ครับอ๋อแต่ค่อนข้างชิดกันมากเลย เนื้อที่คงน้อยเนาะ แล้วก็ ปลูกสร้างกระตูบศาลาเนี่ยชิดติดกันมากเลย ก็เป็นสไตล์ของเขาเนาะเลือกได้แล้วครับ ศาลานี้ เลือกนั่งตรงนี้
ก็นอนมาม่านมมา
ครูบอกว่าหนูกินขนมเยอะเกินไป
คุณฉันต่อยคว้าในเสียง
ครับ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้โหมาในหม้อข้าวเลยนึกว่าข้าวทีแรก ลองชิม อบหางหมูก่อนแรกเลย นี่ครับ อบหางหมู
น้องอย่าอ้อน
ทีแรกนึกว่าจะเหนียวนุ่มมากเลย ละลายในปาก
อันนี้จานนี้น้องน้ำจานนี้
ตำถาดหน่อยครับ เข้มข้นจี๊ดจ๊าดเผ็ด โอ้โหส้มตำไม่ไหวเผ็ดเกิน อันนี้ดีกว่า กระดูกหมู ทอด
เอาน้องมายังไงอุ้ยทำไมไม่เห็นเหรอ ทอดขนาดนั้นยังไม่เห็นเหรอ
อร่อยครับ หมักได้พอดีถือว่าใช้ได้ อันนี้ไก่ต้ม คือไก่ลาดหรือเปล่าไก่บ้านหรือเปล่า
ไก่สามสาย
ไก่คืออะไรไก่พันธุ์ธรรมดา
ไก่ลาดสามสาย
ไก่ลาดเหรอไก่บ้านเหรอโอเค อันนี้น้ำซุปของไก่ต้ม อันนี้ครับไก่ลาดต้มนี่เขามีน้ำแจ่วแบบ น้ำแจ่วส้มนะ ซีฟู้ดคล้ายๆแบบนั้น จิ้ม
นี่น้ำซุปอร่อย
นี่ครับ กินเลย อร่อยมากๆเลยนี่ไหนดูดิกินอะไรคะกินอะไรคะ ไหนโชว์หน่อย ทำไงบ้างอร่อยแล้วทำไง นี่แถมมาพร้อมน้ำซุป ลองซดน้ำซุปหน่อยครับน้ำซุป
เกรงใจโอโปจะมีใจดูจะดูแล้ว
พาน้องน้ำนะ
นัวกลมกล่อม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย ลินดาครับก็ อิ่มแล้วครับก็พอกันเท่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวตามไปดูครับ มาต่อด้วยการมาดูสวนอาหารช้างน้อยครับ สองร้านนี้อยู่ใกล้ๆกันครับขับรถ ออกมาอีกนิดนึงนะครับอยู่บนถนน 450 ปีก็จะเป็นร้าน ช้างน้อยแล้วนะครับเอาแวะมาดูครับที่นี่บริเวณกว้างขวาง ที่จอดรถสะดวกสบายครับ แล้วก็มีกระตูบเรียงรายกันโอ้กระตูบนี้ปลูกสร้างอย่างดีนะ มีบริเวณสระน้ำเยอะเลย แล้วก็กว้างขวาง ดูโปร่งสบายเนาะที่นี่แต่มันค่อนข้างจะร้อนนะไม่ค่อยร่มรื่นเท่าไหร่ นะ แต่ที่นี่มีเครื่องเด็กเล่น ให้เด็กๆได้มาเล่นครับ นี่ครับมาเลย ที่ไต่ นี่ครับ บริเวณรอบๆ
ไปนั่งรอตรงไหนดีอ่ะป๊าป๊า
เดี๋ยวป้านั่งรอที่กระตูบได้ไหม นั่งรอที่กระตูบได้ไหม โอเคนะ
เนี่ยผมพากันได้ดี
อันนี้ทอดเหงือกทอดเหงือก อันนี้ตำหมากฮง ลองชิมทอดเหงือกหน่อยครับ แจ่ว
มาเขียนเนี่ย อ๋อมาเขียนเนี่ยน้องว่าน้องล่างว่าน้องนางเขาเกิด
มันถงมันยังพูด
โอ้น้ำแจ่วเด็ดใช้ได้นะเนี่ยอร่อยครับ ตำหมากฮงครับ
ตอบดิละเอียด
เข้มข้นถึงใจ ด้วยอาหารว่างครับกล้วยจืน กรอบ หน่อย กล้วยทอดกล้วยทอด วันนี้ก็พามาสองที่เลยครับ ก็เป็นร้านอาหารลินดาแล้วก็ สวนอาหารช้างน้อยเนาะ ก็จบแค่นี้ครับเราก็ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับขอบคุณมากๆครับ